อยากชอบวันนี้ผมยังไม่ลงเลย
ตลกอะไรครับเข้าแล้วครับ
ฮะ ใช่เหรอครับ
สวัสดีครับน้องพล
สวัสดีครับลุงแอด ลุงแอดน่ารักมากๆครับ
อืมปากหวานขนาดนี้เอาอะไรดีครับ
ได้หมดฮะ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรอยากจะถามเลขพลเก้าเลขเท่านั้นเองอะว่าพล
จะใบ้อะไรหรือเปล่าจะใบ้อะไรหรือเปล่า
เลขเก้าเลขเนี่ย ใช่
ช่วงนี้จะใบ้อะไรหรือเปล่า
ใกล้หวยออกแล้วพลก็ใบ้สักนิดหนึ่งว่าเก้าเลขเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดพูดถึงเลขหนึ่งเนี่ยพลคิดถึงอะไรครับ
พูดถึงเลขหนึ่ง คิดถึงที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งก็คือการที่แบบว่าทำอะไรเป็นที่หนึ่ง
แล้วทุกวันนี้พลทำอะไรเป็นที่หนึ่งบ้างครับ
อันดับแรก ทำอะไรเป็นที่หนึ่งมั่ง อ่า เออ
ยากไหมยากไหม
ทำอะไรเป็นที่หนึ่งหรือว่าทำอะไรเป็นอันดับแรก
ใช่เป็นอันดับแรกมั้ง
ตื่นขึ้นมาอันดับแรกนะครับ กินน้ำก็คือนอนเราไม่ได้แบบว่าได้น้ำเข้าร่างกายอะไรเลยคือขาดความ
ทำไมอ่ะ
ชุ่มชื้นในร่างกายเราก็ต้องกินน้ำเข้าไป
อืม
อันดับแรก
อ่าฮะพออันดับหนึ่งผ่านไปแล้วเลขสองล่ะ
เลขสอง นี่ไง
<laughs> สู้ๆเหรอ
สู้ๆครับ คือตอนนี้ เขาเรียกว่าหลายๆคนอาจจะ เหนื่อยกับการทำงานหรือว่าเหนื่อยกับการเรียนเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างปัญหาในชีวิตผมก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้
อือหือ
เป็นไงดูดีไหม
พระเอกมากอ่ะ เลขสองผ่านมาแล้วเลขสามอะครับ
เลขสามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ช่องสามนั่นเอง
อ๋อ
เลขสามครับ
แล้วเลขสี่ล่ะครับ
เลขสี่นะครับ
อย่าบอกพระรามสี่นะครับ
ก็ช่องสามอยู่พระรามสี่ถูกต้องไหมก็ต้องถูกต้องพระรามสี่สิครับใช่ไหมเออ
<laughs> เล่นง่ายนะครับ
แน่นอนครับโห
เลขห้าไม่บอกแล้วครับเลขห้าไม่บอกแล้ว
ลุงแอดชงมาขนาดนี้ผมก็ต้องตบสิครับ
อ่าฮะเลขห้าครับเลขห้า
เลขห้า นี่ไงครับเลขห้า
ขำตลก
ใช่ครับคือทุกๆวันนี้อย่างที่บอกว่าเครียดเหนื่อยก็อยากให้ทุกคนได้ขำการขำเป็นการที่ทำให้เราแบบผ่อนคลายสมอง
ห้าห้าห้า
ถึงแม้อาจจะดูเหมือนเป็นคนบ้าก็ตามแต่ก็ต้องขำ ครับ
แล้วทุกวันนี้ขำบ่อยไหมครับ
ขำบ่อยไหม ขำก็ตัวเอง <laughs> เนี่ยคือมันเห็นไหมว่าพูดอะไรก็ขำๆกับตัวเอง
เออ
มันก็ไปทำให้เรามีความสุขไปในอีกรูปแบบหนึ่ง
มีคุณเฟนบอกว่าจะหล่อไปไหนหล่อไปไหนอะครับ
หล่อไป โหคิดไม่ทันแล้วโหตกมาไงผมชงมาไงตกไม่ทัน
อะไรวะ เลขห้าแล้วต่อไปเลขอะไรครับ
เลข เลขเจ็ดตกเลขหรือเปล่าเนี่ยถามจริงเลขหกสิ
<laughs> เลขหกคิดถึงอะไรครับ
เลขหก น้ำหก น้ำหก
ทำไมครับ
น้ำหกทำไมถึงคิดถึงน้ำหก
ทำไม ใช่ทำไมถึงคิดถึงน้ำหกครับ เอาแล้วยากแล้วเห็นไหมเปิดมาก็ยากแล้วต้องโดนของยากๆนี่แหละ pon_nawasch
ก็หกก็คือหกก็คือน้ำหกก็น้ำหกนะครับ ก็น้ำหกก็คือน้ำหก
อ่ะโอเคเราจะถือว่าคนคิดไม่ทันเราไปเลขเจ็ดเลยแล้วกันครับ
อ่าครับ
เลขเจ็ดคิดถึงอะไรครับ
หกตอบหกแล้วก็ต้องอะไรฮะ
หกแล้วก็เจ็ดครับ
ไม่หกก็ต้องเช็ดครับ
เอ้ยไอ้ยาไอ้ยา
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยลุงจะบอกนะสมัยก่อนตอนที่พลเข้ามาแรกๆนะอื้อหือ
เป็นไงฮะ
ไหนแสดงอาการหน่อยครับเงียบขรึม
สวัสดีครับพี่
คุยไหม
ขอครับ
ถามคำตอบคำ
ครับครับ
อือฮะ
อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> ลุงแอดครับคุณแอดน่ารักมากเลยครับ
แล้วตอนนี้ครับ คิดเลขอะไรแล้วนะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
เลขเจ็ด
ใช่
คิดถึงอะไรครับ
คิดถึง เซเออคิดถึงเซเว่น <laughs> คิดถึงเซเว่น
ไทยอินเหรอครับ
ไม่ tie-in ไม่ tie-in เอาใหม่เอาใหม่ คิดถึงคิดถึง7 วัน เนี่ย7 วันในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีทั้งหมด7 วัน
อืม
คือ7 วันเนี่ยเรา ทำอะไรได้หลายๆอย่างไงคือสามารถทำอะไรที่แบบเป็นประโยชน์กับตัวเองก็ได้มีความสุขกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้วันวันหนึ่งคือแบบไม่อยากให้มองวันจันทร์ว่าเป็นวันที่เฮ้ยไปทำงานอีกแล้วอยากให้รู้สึกว่าเราได้ไปทำได้ไปเจอผู้คนได้ไปทำอะไรสิ่งที่ตัวเองรักในวันที่แบบเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ย
พูดดีมากเลยอะ
ดูดีไหมล่ะ
เลขแปดเลยแล้วกัน
<laughs> เลขแปดนะฮะ อะไรอะ เลขแปด
นี่ถ้าเกิดคนบอกว่า
เลขของรวย <laughs> นี่เอ้ยคนจีนเขาบอกว่าเลขแปดรวยป่ะ หรือว่าอะไร infinity หรือว่าอะไรเงี้ยประมาณแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ย
อ่า ไม่มีที่สิ้นสุดมันดียังไง
อย่างเช่นความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะครับผม
อืม อืม
<laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย <laughs> เออ
อ่ะแปดแล้วเลขสุดท้าย เลขอะไรครับ
เลขเก้าครับ
ครับ
เก้าคือเลขก็คือเก้าอยู่แล้วเก้าถอยเอ้ยก้าวหน้า
อืม
<laughs> ก้าวหน้าคือแบบก้าวหน้าคือแบบเจริญก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลขเก้าเป็นเลขที่มงคลด้วยหลายๆคนก็มีความเชื่อว่าเลขเก้าเป็นเลขที่ดี
อืม
ผมก็เชื่อว่าเลขเก้าเป็นเลขที่ดี
อืม
อืม
อ่ะทีเนี้ยหมดเลขแล้วใกล้ปีใหม่แล้วไปเที่ยวไหนครับ
ปีใหม่อะครับไปเที่ยวเที่ยวภูเขาดีกว่าเพราะผมไปทะเลมาเยอะละ อืม
เมื่อเดือนที่แล้วไปทะเลหนึ่งเดือนไปกี่รอบฮะ
สามรอบครับ
ติดใจอะไรทะเลครับ
ติดใจ
พูดตรงๆนะครับ เรามีหลักฐาน
ไฟส่องหน้าอยู่นะครับพูดดีๆนะครับ <laughs> ติดใจเล่นเซิร์ฟไงติดใจบรรยากาศที่อยู่ในทะเล คือวันไหนสมมุติน่ะที่ผมไปมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่วันหนึ่งอ่ะที่คลื่นไม่มีเลยแล้วผมเล่นเซิร์ฟไม่ได้ผมก็ ใส่ชุดเซิร์ฟเลยนะเพื่อกันแดดป้องกันผิวดำแต่
อืม
ลงไปนั่งอยู่ในทะเลโง่ๆ ก็คือมันแบบผมมีความสุขเวลาอยู่กับทะเลเหมือนได้พักผ่อน ทางใจอ่ะถึงแม้ว่าร่างกายจะเหนื่อยแต่รู้สึกมันได้พักผ่อนสมองด้วยในแบบพลนะอืม
มันเข้าไปอยู่กลางทะเลเล่นเซิร์ฟเนี่ยมัน มันให้อะไรเราบ้างนอกจากได้พักผ่อนได้รีแลกซ์อะไรแล้ว
เหมือนได้คุยกับตัวเองได้แบบ คุยกับตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนได้ คิดอะไรกับตัวเองมากขึ้นอ่ะเหมือนได้สื่อสารกับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยเรามีความสุขใช่ไหมที่เราอยู่นี้แล้วเราเหมือนถามตัวเองว่ามีความสุขใช่ไหมแล้วเราก็ตอบว่าเออเรามีความสุขจริงๆนะเรารู้สึกแบบ happy มากๆณตอนณเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย ดี
แล้วจะเข้าไปภูเขานี้จะไปปลูกต้นไม้อะไรไหมครับ
ภูเขาปลูกต้นไม้เหรอ
ได้กลับบ้านหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เป็นบ้านของคุณตาเราก็จะไปพักผ่อนที่นั่น
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อว่า เขาเรียกอะไรนะแบก จับจอบจับเสียมขุดดินเป็นด้วย
ไม่หรอกพ่อบังคับให้ทำ <laughs> ไม่แล้วก็ขุดเท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยพ่อช่วย
ปลูกต้นอะไรไปมั่ง
ต้นอะไรเอาจริงว่าผมยังไม่ทราบแต่พอรู้บ้างๆว่ามีฝรั่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนขุดอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวลงอะไรก็เดี๋ยวพ่อจัดการอืม
อืม ปิดท้ายแล้วเลย9 ข้อ 10 นาทีมานานแล้ว
ครับ
ใกล้ปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆ Power T ครับหน่อย
ครับผม
ใน Power T Team
Power T Power 3 3 3 3ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับในช่วงปีใหม่เนี่ยก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมอะไรที่คิดว่าแบบไม่มีความสุขในปีนี้หรือว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ปีนี้แล้วกันแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้านะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ ปลอดภัย นะและที่สำคัญอย่าลืมเรื่องของ New Normal ด้วยนะครับสำคัญมากๆครับผม
อืมโอเคขอบคุณนะครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับลุงแอดน่ารักนะครับอย่าลืม
นี่พี่ต้องมา